หลายปีก่อนเนี่ยตอนที่กูทำงานเป็นไรเดอร์ส่งของอยู่วันนั้นมันต้องย้ายห้องกระทันหันเพราะว่าห้องเก่าเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องไฟน้ำแล้วก็ตุ๊กแกก็เลยได้ห้องห้องนึงในย่านเงียบๆราคาถูกๆเลยแต่มันแปลกตรงที่มันว่างนานมาหลายเดือนทั้งที่มันอยู่ใกล้แหล่งของกินนะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าตอนนั้นน่ะขอแค่ได้นอนก็พอแล้วแต่ใครจะไปรู้ว่าห้องนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องที่กูยังจำไม่ลืมจนถึงทุกวันนี้เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นในห้องเช่า สอง บี วันนั้นนะกูโดนลากไปงานเลี้ยงของรุ่นพี่รุ่นพี่ที่บริษัทบริษัทของไอ้เอ๋ออะซึ่งจริงๆกูก็ไม่รู้จักใครเลยนะแต่มันก็อ้างว่าไปเถอะพี่บรรยากาศดีมีของกินฟรีสุดท้ายเนี่ยแม่งมีแต่ส้มตำกับแบบหมูยอแห้งๆอ่ะแถมยังให้กูช่วยยกเก้าอี้ด้วยนะกว่ากูจะได้กลับถึงห้องเกือบเที่ยงคืนห้องเช่า สอง บี อยู่ชั้นสามตึกมันเก่ายิบหายเลยไฟทางเดินกระพริบเหมือนแบบเอ่อในหนังผีอ่ะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเพราะว่าเหนื่อยจัดเลยอยากอาบน้ำมากๆเลยตอนนั้นก้าวเข้าไปในห้องปุ๊บเนี่ยไอ้เอ๋อที่น่าจะกลับมาก่อนมันนั่งนิ่งๆอยู่มุมห้องมันหันมามองกูแบบหน้าแม่งซีดเหมือนโดนหมาไล่มาเลยกูก็งงก็ถามว่าเป็นอะไรวะมึงทำหน้าอย่างกับเห็นผีไอ้ห่าเอ๋อมันไม่ตอบนะมันมันก็ชี้ไปทางกระจกบานใหญ่ที่หัวเตียงหันไปดูแล้วก็อื้อหือขนลุกวาบเลยในกระจกเนี่ยเหมือนมีเหมือนมีคนอีกคนนะยืนอยู่ข้างๆกูแต่แต่พอกูหันไปจริงๆแล้วมันไม่มีใครเลยสักคนตอนนั้นกลืนน้ำลายดังอักเลยอะแบบยืนหน้าเอ๋ออะแล้วก็หันไปหาไอ้เอ๋อมันพูดเสียงสั่นเลยเมื่อกี้ตอนพี่ไม่อยู่อะกระจกมันขยับเองพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะกูก็ยืนเงียบไปสามวิเลยแล้วก็พูดบอกมันออกมาคืนนี้กูนอนเปิดไฟแล้วกันพอเช้าเนี่ยกูก็จะมาล้างหน้าให้สดชื่นซะหน่อยเมื่อคืนแม่งโอ้โหนอนไม่เต็มตาเลยเปิดไฟนอนทั้งคืนแอร์ก็ไม่กล้าเปิดเดี๋ยวผีแม่งจะหนาว <laughs> ไอ้เอ๋ยยังนอนกลนครอกๆอยู่บนเตียงเลยกูก็เดินไปที่อ่างล้างหน้าใช่ไหมติดกับกระจกบานเดิมนั่นแหละกูก็ก้มล้างหน้าเลยป๊าบป๊าบป๊าบเงยหน้าขึ้นมาดูความหล่อของตัวเองสักนิดนึงในกระจกเนี่ยไม่มีหน้ากูโอ้ตอนนั้นกูยี่ตารัวๆเลยมองหันไปมองข้างหลังตัวเองไม่มีอะไรขวางไม่มีฝ้าด้วยกระจกใสแจ๋วแต่ไม่เห็นกูเลยตอนนั้นเนี่ยไอ้เอ๋อเดินตามมาพอดีมันก็ถามพี่พี่มายืนข้างหลังผมทำไมกูก็บอกกูยืนอยู่หน้ากระจกมึงเห็นกูไหมไอ้เอ๋อเนี่ยมันชะงักแล้วมันก็บอกว่าไม่เห็นเลยพี่กระจกมันมองเห็นแต่ผมเนี่ย กูนี่ขนตั้งมาทั้งแขนเลยกำหมัดแน่นแล้วพูดออกมาว่า กูว่าห้องนี้แม่งเริ่มไม่ปกติละ <laughs> แล้วตกกลางคืนกูกับไอ้เอ๋อก็นอนเหมือนเดิมแต่คราวนี้อยู่กันสองคนเตียงเดียวกันเลย ไอ้เอ๋อแม่งก็ขอร้องบอกพี่พี่นอนใกล้ๆผมหน่อยผมรู้สึกกลัวแปลกๆกูนี่แบบช่างแม่งเหอะมึงอย่ามาลูบหลังกูก็พอตอนนอนเนี่ย ตอนนอนเนี่ยก็เอาผ้าห่มไปปิดกระจกไว้ไอ้กระจกบานที่มันมีปัญหาแต่จริงๆก็ยังรู้สึกว่ามีคนจ้องอยู่ข้างหลังตลอดเวลานะ เวลาผ่านไปเนี่ยเกือบตีสามไฟในห้องกระพริบแวบๆเหมือน มีใครไปแตะแล้วมันก็ดับดับวูบลงอ่ะ เสียงกรอบแกรบกรอบแกรบดังอยู่ในห้องดังแบบแผ่วๆ เหมือนเสียงเดินช้าๆ บนพื้นไม้เก่าๆไอ้เอ๋อมันก็ลืมตาขึ้นมาหากูอะแล้วมันก็บอกว่าพี่ได้ยินเสียงไหม ตอนนั้นกูไม่ได้ตอบกูก็แกล้งหลับแม่งเลยเพราะกูกลัว แต่ขนที่ต้นคอเนี่ยมันยืนเดเหมือนไม้เสียบลูกชิ้นน่ะจังหวะที่กูจะเหลือบตาไปมองทางกระจก ผ้าที่คลุมไว้เนี่ยมันก็ร่วงไหลๆค่อยๆไหลลงมาแล้วในกระจกเนี่ยกูก็เห็น ฝ่ามือ ติดอยู่ที่ด้านในแบบชัดๆเลย รอยนิ้วห้านิ้วเนี่ยแนบอยู่เหมือนมีคนจับ กระจกยื่นมือออกมาจากด้านในอะคิดภาพออกไหม กูก็หันไปมองไอ้เอ๋อเลยจังหวะนั้นสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย ไอ้เอ๋อมันบอกพี่มันเคลื่อนไหวในกระจกอะผมเห็นนะรออะไรล่ะจังหวะนี้ก็ปิดไฟนอนสิครับหลังจากคืนที่กระจกมันมีมือคนเนี่ยโผล่ออกมาให้เราเห็นจะๆนะฮะเช้าอีกวันหนึ่งกูกับไอ้เอ๋อก็เงียบกันอยู่นานเลย แบบไม่มีใครจะพูดอะไรกันเลย เหมือนคนสองคนที่เจอเรื่องเดียวกันแต่ไม่อยากจะยอมรับความจริงอ่ะ จนกูอดไม่ไหวนะต้องหยิบมือถือมาค้นหาเลย ห้อง สอง บี ค้นหาลงไปใน Google เนี่ย แล้วก็ตามด้วยคำว่าผีแบบไม่ตลกเลยนะตอนนั้นน่ะมือนี่เย็นเฉียบเลยเหงื่อซึมทั้งๆที่ในห้องเนี่ยเปิดพัดลมเบอร์สอง กดเข้าไปในกระทู้เว็บบอร์ดเว็บหนึ่งตอนที่ค้นหานะมันก็มีใต้โพสต์เขียนไว้ห้อง สอง บี ตึกแถวมหาลัยเคยมีคนฆ่าตัวตายในห้อง กระจกเป็นหลักฐานที่ยังอยู่กระจก ในห้อง กูเบิงตาเหมือนแบบเหมือนเจอแจ็คพอตน่ะแล้วไอ้เอ๋อเนี่ยมันก็จะชะโงกมาอ่านข้างๆมองมือถือกูพอกูเลื่อนลงเนี่ยมันเห็นคำว่ากระจกเคลื่อนไหวเองตามอารมณ์ของคนตาย ไอ้เอ๋อแม่งก็สะดุ้งแล้วก็พูดเบาๆว่าพี่เราอยู่ห้อง สอง บี ใช่ปะ ตอนนั้นเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ก็พยักหน้าให้มันเบาๆ มันก็ โหแม่งเลยทีนั้นโหทำห่าอะไรไม่รู้แล้วมันก็กระโดดขึ้นเตียงทันที กูนี่แบบมึงใจเย็นก่อนนะไหมไอ้เอ๋อ พยายามจะเปิดลิ้นชักใต้โต๊ะเผื่อจะเจอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากที่ในเขาบอกมาในเว็บบอร์ดนะ ลิ้นชักแม่งฝืดจนแทบจะพังอยู่แล้วกูก็ดึงออกมาเจอสมุดเก่าๆอยู่เล่มนึงหน้าปกของสมุดเนี่ยมันมันเต็มไปด้วยคราบฝุ่นกับน้ำ เปิดเข้าไปหน้านึง มีรูปเอ่อห้องที่เรานั่งอยู่กันนี่แหละ แล้วตรงข้างล่างรูปก็มีลายมือ สั่นๆนะนะเขียนไว้ว่าอย่าเปิดกระจกเด็ดขาด กูอ่านเสร็จก็ค่อยๆหันไปมองกระจก มันสะท้อนห้องเหมือนเดิมนะแต่สะท้อนห้องที่ไม่มีเราอยู่ในนั้นคิดภาพออกไหม กูนี่เอามือจะนี่เอามือปิดหน้าทันทีแล้วก็พูดเบาๆ กูว่าเราควรย้ายออกได้แล้วมั้ง ตอนนั้นเนี่ยกูกับไอ้เอ๋อก็เริ่มตัดสินใจแล้วว่าว่าเราต้องย้ายออกว่ะแต่ปัญหาเนี่ยคือ กูยังไม่ได้จ่ายค่าห้องเดือนนี้เลย และที่สำคัญโทรศัพท์มันก็ไม่มีสัญญาณจะเรียกแท็กซี่ยังไงก็ไม่ได้ เราสองคนก็เลยตกลงกัน งั้นเดี๋ยวเก็บของออกไปก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังไอ้ไอ้เอ๋อก็เดินไปเปิดประตูเลยแต่ ประตูหาย คือแบบ ตรงที่มันเคยเป็นบานประตูอ่ะ มันกลายเป็นกำแพงไม้ทึบๆเก่าๆตันๆน่ะไม่มีรอยไม่มีบานพับ ไม่มีช่องเลยสักนิ้วเดียว ไอ้เอ๋อเนี่ยมันหันมาหากูแล้วก็พูดพูดว่าพี่ ผมว่าห้องนี้มันเริ่มไม่ใช่ห้องแล้วว่ะ ตอนนั้นกูก็แบบอ๋อมึงเพิ่งจะพิดคิดได้เหรอไอ้ห่า แล้วจู่ๆเนี่ยห้องมันก็เริ่มแบบเคลื่อนไหวเหมือนมันสั่นเบาๆเหมือนมีแผ่นดินไหวขนาดย่อมๆผนังด้านนอกเนี่ยมันยืดออกเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นเหมือนมันบิดเบี้ยว เหมือนคุณดูภาพในกล้อง GoPro อะ แบบเลนส์ซูมอะกระจกที่มุมห้องเนี่ยมันเริ่มมีเสียงแกรกแกรกแกรกดังขึ้น มันสั่นเบาๆแล้วก็แบบมีรอยร้าวแบบเห็นได้ชัด เห็นได้มองชัดๆเลยว่ารอยร้าวเนี่ยมันขยับตามเสียงหัวใจของเรากูก็รีบไปคว้าแขนไอ้เอ๋อเลยบอก ถอยถอยอย่าไปเข้าใกล้กระจก แต่มันนี่ยังยืนอยู่เหมือนโดนสะกดในเอ๋อเนี่ยตอนนั้นนี่ขาของไอ้เอ๋อมันเหมือนโดนดึงจากใต้เตียง มันร้องแบบพี่ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยตอนนั้นผมพยายามขยับแต่ผมก็ขยับไม่ได้ ผมก็กำลังจะวิ่งไปช่วยน้องเลยแล้วก็ได้ยินเสียงเพลง กระจกเนี่ยมันแตกออกเป็นเสี่ยงๆมีผู้หญิงชุดขาวเนี่ยผมยาวลากพื้นเลยพุ่งทะลุออกมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องแบบที่มันไม่ใช่คนกูกับไอ้เอ๋อนี่แบบกรีดกรีดเป็นตุ๊ดแต่กรีดแบบไม่เก็บฟอร์มอ่ะกูนี่ก็คว้าไอ้เอ๋อเลยวิ่งไปทางกำแพงตรงไหนมีรอยร้าวกูจะพุ่งทะลุแม่งไปทางนั้นแหละ แล้วกูก็ฟื้นขึ้นมาบนพื้นห้อง รู้สึกเจ็บหัวนิดๆนะเหมือนหัวได้กระแทกอะไรแรงๆสักอย่างหนึ่ง ตอนลืมตาขึ้นมาในห้องมันก็แบบเงียบผิดปกติอะ กวาดสายตามองไปรอบๆนี่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยไม่มีเตียง ไม่มีไอ้เอ๋อด้วย ห้องเนี่ยมันว่างเปล่าเหมือนคุณคิดภาพห้องเพิ่ง renovate ใหม่นะครับ แต่มันไม่มีใครอยู่อะ ตอนนั้นกูก็ตะโกนเรียกเลยไอ้เอ๋อไอ้เอ๋อ ไม่มีเสียงตอบไม่มีแม้แต่เสียงสะท้อน กูก็ลุกขึ้นยืนเลยเดินไปหน้ากระจกตั้งใจจะดูว่าหน้ากูเนี่ยมันยังอยู่ไหม แต่ในกระจก มันไม่มีเงากูอีกแล้ว มึงจะเอายังไงกับกูอีกวะ แล้วกูก็หันกลับไปแบบคือกูกูต้องหาทางออกจากห้องนี้ ตอนนั้นมันก็มีเสียงแบบประตูกึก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  แล้วมันก็มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยมันยืนอยู่หน้าประตู แต่งตัวแบบ เหมือนเจ๊อะเออ เจ้าของหอหน้าตานิ่งๆหน่อย แกก็ถามกูด้วยเสียงแผ่วๆว่า น้อง แอบเข้ามาทำอะไรในห้องนี้เหรอ ห้องนี้ไม่มีใครอยู่มานานแล้วนะ ตั้งแต่คนเช่าคนสุดท้ายที่เสียไปเมื่อสามปีก่อน หืม อะอะไรนะ ตอนนั้นนี่กูแบบพูดอะไรไม่ออกอะมือเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งอีกอะตัวนี่มันชาท้องนี่มันเสียววูบไปเลย แล้วผมก็หันไปมองกระจกด้านในห้อง ในกระจก มีเพียงห้องที่ว่างเปล่า แล้วก็ตัวผมเองที่มองอยู่ ส่วน ป้าคนเมื่อกี้ ก็ไม่เห็น